เชิญครับป้าแจ๋วครับ วันนี้เรามาที่สวนอัมพวา นะครับ เลยวัด ละมุดมาหน่อยนึงนะครับ สวน คนดังใจดีก็คือป้าแจ๋วของเรานี่แหละครับ ธรรมชาติสุดๆนะครับอัมพวาเนี่ย นั่น มีสมาชิกส่งเสียงต้อนรับแล้ว <laughs> นั่นนะครับป้าแจ๋วไปแล้วครับ
สุดหวานแล้ว ก็มาพูดยังไม่ได้ดูเลยว่ามันแก่ยังแล้วเนี่ย เนี่ยคะลูกใหม่ เต็มเลยเนี่ย สุดหวานเนี่ยลูกกำลังหล่น
อ๋อ นะครับ เราจะเห็นว่าข้างบนนี่นะครับ เป็นส้มโอทั้งนั้นเลยนะครับ ป้าแจ๋วนี่พันธุ์เขาใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
เขาใหญ่
เขาใหญ่ นี่เห็นมีต้นเนี้ย
ธรรมชาติดีจังเลย
นี่นะต้นนี้คุณแอดนี่นะ
นะป้าแจ๋วอะ นี่ต้นอะไรป้าแจ๋ว
ค่ะ
มะกรูดหวานนะครับ
มะกรูดหวาน
อ๋อเอาครับครับเชิญครับป้าแจ๋ว
เห็นไหมมันมีลูกใหม่เห็นไหม มันมีสอยเอาไม่ตัดละไม่ไหว
ทีนี้ป้าแจ๋วกำลังสอยมะกรูดหวานนะครับ ให้ชาวกรุงเทพ แล้วก็ทุกท่านได้เห็นกันว่าเป็นยังไงครับ อุ้ยมะพร้าวหล่นแล้วป้าแจ๋ว
เสียค่ะ
อ๋อ ให้ชมกัน
ค่ะนั่นแหละ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ มะกรูดหวานป้าแจ๋วสีแบบนี้คือสุกแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยแกะไปหวานหวาน
อ๋อ โห
ไม่มีเปรี้ยว
หอมด้วยป้าแจ๋ว
ค่ะ
หอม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 ป้าแจ๋วบอกว่าแกะลองแกะชิมเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ได้เลย
แกะชิมเลย โอ้โห นี่ครับ นี่ครับด้านในครับ นี่ครับ เหมือนส้มนะครับเนี่ย เหมือนส้มนะฮะ หวาน ฉ่ำเลยครับ โอ้โห รสชาติ อร่อยอร่อย โอ้ รสชาติ อร่อยจริงๆครับ โอ้ หวานจริงป้าแจ๋ว รสชาตินะครับ นี่ให้ดูนะครับ โอ้โห นี่ฮะ ก็คือปอกออกมานี่ก็เหมือนส้มเลยนะครับ ดูกันชัดๆนะครับนี่ เนี่ยเหมือนส้มเลย นะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ย โอ้โหรสชาติ กลิ่นหอมเลยนะฮะกลิ่นหอมมากๆเลย นี่คือสมุนไพรดีๆของ ประเทศไทยเรานะครับ สุดยอดสุดยอดเลยนะครับ นี่คือมะกรูดหวานนะครับมะกรูดหวาน นะครับ อันนี้เรามาที่สวนป้าแจ๋วนะครับอัมพวาใกล้ๆกับวัดละมุดนะครับผม สุดยอด เดี๋ยวผมชิมให้ท่านผู้ชมดูนะ หวาน หวานเหมือนส้มเลยหวานหวานหอม สุดยอด ป้าแจ๋วผมว่าสีนี้จะหวานมากเลยนะ
เนี่ยจัดแล้วไง
สุกคาต้นนะป้าแจ๋วบอก
ไม่หวานเกินแล้วล่ะมันไม่มีเปรี้ยวเลย
มีเปรี้ยวด้วยป้าแจ๋ว
ฮะ
มีเปรี้ยวด้วยฮะ
เหรอ
ส้มแก้วเรายังมีไหมครับป้าแจ๋ว
แก้วคนด้วยมาเขาเก็บกินไป
เหรอ
หมดแล้วมั้ง
เลื่อยไม้เหรอป้าแจ๋ว
นะไอ้ไม่ได้ต้นปี
เลื่อยเก็บกินฟรีเหรอ
ก็ไม่ได้